สวัสดีค่ะ พบกับเนยอีกแล้วนะคะ ที่ช่องโปรโมชั่นฟอร์ดของเรานี้นะคะ วันนี้นะคะเนยอยู่ที่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีนะคะ กับที่ปรึกษาการขายกันยามั่นคงนะคะ ทีม A3 นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเนยจะมารีวิวนะคะ วิธีการเข้าใช้งาน Ford Pass ผ่านแอปพลิเคชันมือถือของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เนยจะมาอธิบายละเอียดเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ลูกค้านะคะโหลด Ford Pass มาในมือถือก่อนนะคะ หน้าตาของเขานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แป๊บนึงนะคะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ Ford Pass แบบนี้นะคะ นี่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปเซต reset การตั้งค่าที่รถกันนะคะ ไปเลยค่ะ ครั้งแรกนะคะจะเป็น เขาจะให้เราเพิ่มนะคะ เพิ่มรถยนต์นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปเนี่ยเนก็มาที่หน้าจอนะคะเนกดคำว่า reset Ford Pass ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่รูปรถยนต์นะคะ ไปที่ตั้งค่า แล้วก็ไปที่ทั่วไปนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาสุดเลยนะคะ ไปที่ reset Ford Pass นี่นะคะ ตำแหน่งนี้นะ เสร็จปุ๊บนะคะ คุณลูกค้าก็ หยิบมือถือขึ้นมานะคะ ใส่เลขตัวถังนะคะ เลขตัวถังรถยนต์ของคันนี้นะคะ เลขตัวถังรถยนต์ของคันนี้หนึ่งจะอยู่ที่ตำแหน่งด้านหน้ากระจกก็มี แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็น QR code ให้นะคะ ที่ข้างกระจกนี้ นี่ค่ะ แบบนี้ โอเคเนขออนุญาตใส่ก่อนนะคะ แต่ทีนี้เนจะดูใส่เป็น เลขตัวถังในคู่มือรับประกันก็ได้ค่ะ M F 06 แต่สแกนมันจะเร็วหน่อยเนาะ แต่ว่าเน นี่ค่ะ พอเราใส่เลขตัวถังไปแล้วนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เขากำลังค้นหารถยนต์อยู่นะคะ ก็ตั้งชื่อเนาะ ของคันนี้จะเป็นคุณลูกค้าชื่อ พุทธิพงศ์นะคะ ใส่ชื่อนามสกุลเราไปเลยนะคะ เสร็จปุ๊บก็ไปที่เริ่มค่ะ เขาก็จะมี ขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บก็เปิดใช้งาน กด ใช้งานนะคะ การขออนุญาตนะคะสตาร์ทรถนะคะ ในโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ การใช้งานนะคะ เรากดนะคะ แช่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาจะหมุนสัญญาณแบบนี้นะคะ เขาจะมีไฟกระพริบอยู่เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นการสั่งสตาร์ทนะคะ เขาจะทำ เปิดแอร์นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเสียงการตัดของแอร์นะคะ เปิดแอร์ไว้นะคะ ที่อุณหภูมิ 25 องศานะคะ อันนี้จะเปิดรองรับไว้ให้ประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วทีเนี้ยค่ะ ในระหว่างที่เรา เปิดสตาร์ทรถไว้แบบนี้ค่ะ ก็คือรถเนี่ยจะทำการล็อกอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะรถก็ล็อกอยู่นะคะ เราสามารถสั่งเปิดล็อกได้จาก ในแอปพลิเคชันของเราด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ กดค้างไว้นะคะ เรากดค้าง นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะทำการปลดล็อกให้เรานะคะ จากแอปพลิเคชัน Ford Pass ของเราเลย โอเค ตอนนี้ประตูรถเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะเนไม่ได้ทำอะไรเลยนะนี่ค่ะ อันนี้เราสั่งเปิดจาก แอปพลิเคชันของเรานะคะ
Ford pass
Ford Pass ของเราเลย โอเคค่ะนี่ค่ะก็เป็นการใช้งานของ
ที่หน้า จอ
Ford Pass นะคะ คือทำให้เราใช้งานง่ายขึ้นนะคะ เราใช้ในกรณีที่เราไปนั่งทานข้าวในร้านอาหารเนาะแล้วเราจอดรถตากแดดไว้แบบนี้นะคะ เราสามารถสั่งสตาร์ทรอไว้ก่อนประมาณ 10 นาทีได้เลยก่อนที่เราจะขึ้นรถนะคะ เพื่อให้รถเนี่ยเปิดแอร์ไว้ให้ที่อุณหภูมิมันจะไม่ร้อนนะคะ เวลาเรานั่งรถเข้าไปในรถแรกๆเนี่ยมันจะแบบมีปัญหามากเลยคือจะร้อนมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ เข้ามาชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เนด้วยนะคะ
แต่รถไม่ได้ล็อกใช่ไหมคะ
สำหรับคลิปนี้ ตอนนี้เหรอคะ
รถไม่ได้เปิดใช่ไหม
ตอนนี้รถ
ตอนสั่งสตาร์ทปุ๊บเนี่ยรถ ไม่ได้เปิดก็
ไม่ได้เปิดค่ะเราสั่งปลดจาก
นอกจากว่าเราสั่งปลด ล็อกถึงจะเปิด
กุญแจใช่ค่ะ แล้วเราเข้ามาในรถเนี่ย ถ้าเกิดว่า แจไม่อยู่ในรถเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าเกียร์ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะมีโจรนะคะการโจรกรรมเกิดขึ้นนะคะ ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าเกียร์ได้นะคะ เพราะถ้ากุญแจไม่อยู่ในรถนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราเหยียบเบรกเนี่ยค่ะ มันจะแข็งเกียร์เขาจะแข็งแบบนี้เขาไม่มีใครมาขโมยรถเราได้นะคะ เพราะว่า มันก็จะ เนี่ยค่ะ เข้าไม่ได้
เพราะบางคนอาจจะคิดว่าอุ้ยสตาร์ทแล้วใครมาขับไปก็ได้ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดกรณีเราจะใช้งานเลยนะคะ ให้คุณลูกค้ากดที่ปุ่มนี้นะคะเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มนี้1ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการ reset นะคะ ก็เขาจะบอกว่าไม่พบกุญแจเนาะก็เดี๋ยวในต้องขออนุญาตเอากุญแจมาใส่ไว้ในนี้ก่อนนะคะ
ก็คือต้องมีกุญแจ
คือมันจะต้องมีกุญแจ นี่ค่ะ กด1ครั้ง นี่ค่ะ จนกว่าจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาถึงจะปรับมาเป็นการใช้งานแล้วก็จะสามารถเข้าเกียร์แล้วก็ ขับรถ ไปต่อได้นะคะนี่ค่ะ
นะคะ
นี่ค่ะ
เปลี่ยนเกียร์ได้แล้ว
ต้องมีกุญแจนะคะ ต้องมีกุญแจ ถึงจะใช้งานได้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวลูกค้า
ถ้าไม่มีกุญแจใช้ไม่ได้เข้าเกียร์ไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้ โอเค
ใช่ค่ะ
ไม่ได้คิดว่าแบบสตาร์ทปุ๊บแล้วใครจะมาขับไปก็ได้
ไม่ได้ใช่ค่ะ
กุญแจอยู่ที่ฉันใครจะมาขับไปได้ไม่ได้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการใช้งานแล้วก็เน้นระบบความปลอดภัยนะคะใช่ค่ะ
สตาร์ทไม่ได้ เช่นกัน ปลอดภัยด้วยเช่นกัน
โอเคสำหรับวันนี้เนขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเนจะมีวิธีการใช้งานคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ